สวัสดีค่ะ พบกับช่วงภาษาญี่ปุ่นจำได้ง่ายนิดเดียวสามคำอุทาน อี พี สอง แล้วนะคะ เวลาที่เราเข้าใจหรือว่าเรารับรู้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถนะคะ อุทานเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ซึ่งนะคะเราสามารถอุทานคำว่า อา เอ อืมอืมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูประโยคตัวอย่างนะคะ ที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะ ねえねえ、昨日さ、あの人覚えてる？私に連絡来たの。
嬉しい。
僕と付き合って言ってたのよ。あー、えー、
暗闇も
うんうん。
ないの。
อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございました。บ๊ายบายค่ะ
は気にしないで、時々あげるビートで。ハートが。